สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS ประกาศสมเด็จพระนางเจ้าสริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต ตามที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ขอพระราชทานกลาบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิรรนนติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยตั้งแต่วันที่7กันยายนพุทธศักราช2562เพื่อติดตามพระอาการทางระบบต่างๆความทราบทั่วกันแล้วนั้น ในช่วงที่ประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยสมเด็จพระนางเจ้าสิทธิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงส่งพระประชวรหลายครั้งและคณะแพทย์ตรวจพบความผิดปกติทางระบบต่างๆทำให้คณะแพทย์ต้องถวายการรักษายอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่17ตุลาคมพุทธศัการาช2568สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงส่งพระประชวรจากภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิตแม้ว่าคณะแพทย์จะถวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแล้วแต่พระอาการสุดหนักลงตามลำดับถึงวันศุกร์ที่24ตุลาคมพุทธศัการาช2568 เวลา21นา21นาทีสเสด็จสวรรคตณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภา,ากาชาติไทยด้วยพระอาการสงบสิริพระชนพรรษาปีที่93พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชาองการโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชาวังจัดการพระศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชาประเพณีปริสถานพระศพณับพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชาวัง ส่งพระกรุณาปวดกล้าปกครมอมให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าทุลอองทุลีพระบาทในราชสำนักไว้ทุกถวายมีกำหนดหนึ่งปีตั้งแต่วันสวรรคตเป็นต้นไปสำนักพระราชวัง24ตุลาคม2,568สมเด็จพระอาริยว,วงศาัตายา